อย่างยิ่งใหญ่เลย
โอ้ย
เออ
เฮ้ย
มันต้องงั้น
ที่จะหาจะบ้าก็ที่กินผมนี่
เดี๋ยว
ทำไม
มันพูดว่าอะไรอ่ะ
มึงต้องพูดภาษาพม่ากับมันเว้ย
เนี่ย
มันเป็นพม่า
ก็มาตุนน่ะ
ว่าไง
พิจารณาจะปลาจะโง่แค่นั้น
ฮะ
อะไรนะ
ขนาดกูพม่ากับมันกูยังไม่รู้เลยเนี่ย
นี่ มังตุนน่ะพิจารณาจะฟังกระโปงครับ
กูจะพากระโปรงมึง
เฮ้ย เสด็จพี่มึงเป็น เรา ไม่ได้
แม่มึงไม่พูด
มันไม่ได้
ว่า
โอ้ยนี่แพ้เถียงในหัวจริง
ตุ ตะมังตุนนาต้องจังไรมากครับผม
มึงพูดว่าอะไรเล่า
ไอ้ใครรู้
พิจารณาดังตะโปกครับ
เอออันนี้
อ๋อแปล
มึงใช้ทรานสเลทคุยกับมัน
สเลดกูจะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
เอามึง
เป็นตะมาลายเป็นตะบางทั้งปะโปกครับ
อ๋อวันเนี้ยมึงต้องตายแน่เพราะว่าหน้ามึงมันโศก
ที่จะผ่าแม่ก็บอกแม่
เฮ้ยเก่งนี่หว่า
ที่จะผ่าแม่หมกอะ
อะไรนะ ไอ้เหี้ยนึง
ที่จะผ่าแม่หมกอะ
วันเนี้ยหน้าผากมึงเอาไม่ใช่
แม่
ยังไง
ไม่วันนี้แล้ว
ขยันพูด
ก็บอก
เดี๋ยวก่อน
ฮะ
มึงนี่พม่าจริงๆนี่หว่า
ที่จะผ่าก็มาหมอ
พูดจาไม่รู้เรื่อง
จะผ่ามึงแม่กูบอก
เอ้า ดูแล้วแบบนี้คุยไม่รู้เรื่องแน่ๆเดี๋ยวหลอกด่าดีกว่า เฮ้ยไอ้ไขรู
อ่ะ
ไอ้เลว
ก็กุ้งกับ
เฮ้ยไอ้ชั่ว
ว้าวก็กุ้งกับผม
เฮ้ยเมียมึงมีผัวเป็นยามจริงเหรอวะ
ว้าวก็กุ้งมากๆครับ
เฮ้ยพ่อมึงตาย
แม่มึงเด็ก
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนยังไงเนี่ยฮะ
คำว่าพ่อแม่เนี่ยมันเหมือนกันทุกชาติ
ที่พอดีผมเคยมาเรียนอยู่ที่เมืองไทยเรื่องที่นี่เขาส่งผมมาเรียนภาษาไทยผมเคยได้ภาษาไทยนิดหน่อยครับคุณผู้ชม
นี่ มึงพม่าหรือเขมรกันแน่เนี่ย
ที่นี่เป็นประมาครับประมาที่พรีประมามีแม่ขายกระทงอยู่นาปะทาง
แม่
ช่วยท่านผู้ชมทุกท่านช่วยอุดหนุนกระทงแม่สมครวน
เท่าไหร่
แม่สมครวนครับที่อื่นขาย40ที่นี่ขาย100ครับร้อย
เอา
เร็ว
ทำบุญกันวัด
มาแล้ว
ทำเลย ไปก่อน
ก็คุยกับใคร
คุย
นี่แม่มึงนะเนี่ย
บอกว่าควรต้องคุยภาษาพม่ากับมัน
ไอ้ตัวมึงเอาคนเมาไปเก็บที่
นั่นแม่มึง
เมาที่ไหนแม่มึงไอ้เบล
เชิญกระทงซะไงล่ะ
มาเลยกัน
มา
จัดการมาไอ้ไขลู
พอดีว่ากูก็เป็นศิษย์มีครูกำลังเนี่ยครูกับพันฟันแทงไม่เข้าครับไกลไกลไกล
มึงสิมีครูเหมือนกัน
ครับผมไม่ไกล
กูก็มีครูเว้ย
ลองดู
ก็เข้ามา เอา
เดี๋ยว ไอ้จัดใครฟันใครก่อน
กูต้องฟันมึง
เอามึงก็ยักหน้าให้กูกูจะได้รู้ครับ
ก็เล่นแบบแต่มึงจำอะไรไม่ได้เลยหรือไงเนี่ยฮะ
เอาถ้าจำได้จะมุนเมื่อกี้แล้วครับไอ้ตัว ใครฟันใคร
นี่ มึงฟันกู
เอา ไอ้เหี้ยกู
เอ้ยกูฟันมึง
เอาใหม่ก็อีกรอบนึง
ให้มันฟันก่อน
เอาไป พากูลวนไปหมดแล้วมึงอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้แดกกูหรอกให้กูไร
เฮ้ยมึงเหนียวเหมือนกันนี่หว่าเข้ามา
โอ้ย หนังเหนียวเหมือนกันเว้ย
เหนียวนี่หว่า
คราวนี้มึงตายแน่ไอ้ไก่
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย
ไม่เข้าหรอกหนังเหนียว
หนังมึงเหนียวนี่หว่า
ไปก่อนไปก่อน มึงเล่นลิเกให้มันสมบทบาทดีเบล ไม่เป็นไร
เฮ้ยอย่าอ่อนแอสิวะ
ลิเกมาเลยมาด่า
เอ้า
โอ้ยไอ้โง่
โง่จริงๆ
เนี่ยมึงอำแม่มึงเนี่ยเวรกรรมเห็นไหม
เออ
เออ
โอ้พอดีแม่กูมาคนลุมพางเอาไว้แล้ว ไอ้ตัวมึงตีแรงนะครับเมื่อกี้
เฮ้ยอะไรวะ ตีแรงอะไรกูตีเบาๆเลย
เบาอะไรสิงนะโพเพโพเพ
นี่มึงรู้ไหมว่าจริงๆเนี่ยกูเนี่ยเก็บกดมากเลยวันนี้เล่นเรื่องนี้กูดีใจ
เรื่องอะไร
มึงจำได้ไหมเขยกับมารอ
ทำไม
มึงฉีกกางเกงกู
ก็กางเกงมึงน่าฉีกนี่ครับไอ้ตัว
แล้วมึงรู้ไหมว่ากางเกงกูเนี่ยกูต้องทิ้งเลยบ็อกเซอร์อะ
โอ้โห ที่มึงใส่อยู่ทุกวันน่ะน่าทิ้งไอ้ตัว นี่เปื่อยแล้วเปื่อยอีกพระเอกบ้าเลยกางเกงในเก่ามากเลย
เฮ้ยกูเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์เว้ย
เออ ของเก่าใส่แล้วมันสบาย
เออ
กางเกงในมึงยังใช้ตะคดรัดเลยตัว
โอ้โหมึงพูดมากเหรอฮะ คนละทีเลยดีกว่า
มึงฟันกูมาหลายทีแล้วนะครับ
นี่วันนี้นะกูกลัวว่ามึงจะเกิดบาดแผลอีกกูนั่งเหลาดาบให้มันบางเลยเนี่ยไอ้เบล
โอ้ที่หลังปล่อยให้นานเลยเฮียเจ็บเหมือนกัน
มาคนละที
มึงก็เบาๆดิ
มึงฟันก่อนเลย
เออ
มึงฟันกูแรงนะไอ้เบล กูสาฟันมึงเบาๆบอกให้กูเล่นเบาๆแต่มึงฟันแรงกว่ากูก่อนอ่ะ
กูโดนตีพวกกูเดินรับรางวัลเฉยเลย
ไม่ต้องมายุ่งกับคนอื่นมาเล่นในเรื่องกูไม่ชอบนอกเรื่องอุ้ย โอ้โหไอ้เบล
นี่นี่
ฝากด้วย
นี่นี่ นี่
นี่ มามึงท้าทายกูเหรอ
คนละที่เอ้ย
เบลมึงหนีกูไปไหน มึงหนีไปไหน
เดี๋ยวไอ้สัตว์เลงมั่งดิ
มานี่มานี่ขอโทษขอโทษขอโทษ
เลงมั่ง อะไรนะ
มานี่ขอโทษ
มึงตีกูขนาดนี้มึงบอกขอโทษ
มานี่มานี่ เอางี้ดีกว่าไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ
เอาไอ้
มึงนั่งมึงก้มไม่ดีหลับตา
เหี้ยอะไรเรามันเหี้ย
หลับตา
ไอ้ตัว
เล่นให้สมบทบาทเดี๋ยวแม่ไม่รู้
กูลูกมีพ่อแม่ แม่ปล่อยแม่กูเลย
หลับตา
เอ้า
หันหน้า
มึงเป็นพ่อกูเนี่ยบังคับกูเนี่ย นี่เป็นไง เลือด
อย่าไก่ลูกอย่าหนีไม่ทัน
เลือด
รู้แล้วหนีไม่ทันแล้วอย่า
หยุด
กูขอ
แม่งตีใครรู้
เอ อกูรู้แล้วกูจะไม่หนี
เลือดอ่ะ
กูรู้แล้ว
กูบ้า
ขอน้องพี่ขอเออ
เอาไป
ขอพี่ไม่ทันแล้วโอเค
ฝากไว้ก่อนนะไอ้ตัว วันนี้ตีจริงจังเลย แม่งตีไม่เกรงใจกรรมการวัฒนการร้องเลย
กรรมการเป็นใครอ่ะ
แม่ครูแม่ครู
เบลเดี๋ยวกลับมาเอากระทงแม่ไปด้วย
อะไรนะ
เอากระทงแม่ไปด้วย
ปล่อยเลยฝากแม่กูลอยไปด้วย
เข้ามา
เฮ้ย เข้ามา
จัดการเลยมังไร เฮ้ยมังไร
มังสุรนา ยอมแพ้ดีกว่า
คนอย่างกูมังสุรนาไม่มีทางยอมแพ้หรอกเว้ยเข้ามา
เข้ามา
อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้
เฮ้ย โอ้โห ดาวร้ายพงพัฒน์ นี่ถีบกันจริงๆเลยเหรอ
เห็นตัวหนาๆนึกว่าจะเก่ง ที่ไหนได้นี่มีแค่นี้เองเหรอนี่น้องตัว
ทำไม
จะบอกให้นะถ้าไม่เกรงใจแม่ๆเดี๋ยวมานั่งดูน้องตัวนะจะถีบให้แรงกว่านี้อีก
ดาวร้ายพงพัฒน์
ว่าไง
นู่นแม่เรียกรับรางวัล
ไหนจะแม่
นั่นไง เฮ้ย